สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน วิชาสังคมศึกษาในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องศาสนพิธีนะครับ นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาชั้นป.3 หน้า 52 53 54 ได้เพิ่มเติมนะครับ ศาสนพิธีคืออะไร ศาสนพิธีก็คือพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ในฐานะที่เรานับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เป็นศาสนิกชนที่ดี เราควรที่จะเรียนรู้นะครับ และปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะครับ เวลาเราไปเข้าร่วมศาสนพิธีต่างๆนะครับ เราจะได้ปฏิบัติตนได้เหมาะสมนะครับ ซึ่งศาสนพิธีที่เราควรเรียนรู้ในระดับชั้นนี้ก็ได้แก่นะครับ การอาราธนาศีล 2. การสมาทานศีลนะครับ 3. การจัดโต๊ะหมู่บูชานะครับ การอาราธนาศีลนะครับ เป็นการที่เราขอให้พระสงฆ์ให้ศีลแก่เรา ซึ่งการประกอบพิธีกรรมต่างๆของพุทธศาสนาจะต้องเริ่มต้นด้วยการอาราธนาศีลทุกครั้งนะครับ การสมาทานศีลก็คือ เป็นการที่เรารับเอาศีลที่ขอมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานะครับ การจัดโต๊ะหมู่บูชา เป็นการจัดเครื่องบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งการจัดโต๊ะหมู่บูชาจะจัดวางพระพุทธรูปไว้บนสุดตรงกลาง และมีเครื่องบูชาต่างๆ ได้แก่ กระถางธูป แจกันดอกไม้ พานพุ่ม เชิงเทียน และเทียนนะครับ การจัดโต๊ะหมู่บูชามีหลายแบบด้วยกันนะครับ การจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบหมู่ 5 ใช้สำหรับงานพิธีทำบุญที่บ้านที่ไม่เป็นทางการไม่เป็นพิธีการมากนะครับ การจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบหมู่ 7 ใช้สำหรับงานพิธีรัฐพิธีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนา การจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบหมู่ 9 ใช้สำหรับศาสนพิธีสงฆ์ซึ่งเป็นพิธีการใหญ่ เช่น ศาลาการเปรียญ พระอุโบสถนะครับ เพื่อความเข้าใจในเรื่องศาสนพิธีเพิ่มมากขึ้นนะครับ คุณครูมีคลิปการสอนจากพว.สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับ มาให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
สาระศาสนา ศีลธรรมจริยธรรม
หลังจากที่นักเรียนศึกษา คลิปวิดีโอการสอนของคุณครูแล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดใบงานส่งคุณครูด้วยนะครับ
ศาสนพิธี
ศาสนพิธี การอาราธนาศีล การอาราธนาศีลหมายถึง การนิมนต์หรือการเชื้อเชิญพระภิกษุให้มอบศีล หรือแนวปฏิบัติซึ่งเป็นข้องดเว้นเพื่อนำไปปฏิบัติ มาดูคำอาราธนาศีลกันนะครับ คำอาราธนาศีล มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สหปัญจศีลานิยาจามะ การสมาทานศีล การสมาทานศีลหมายถึง การถือเอาหรือรับเอาข้อปฏิบัติ หรือศีลที่พระภิกษุมอบให้ เพื่อนำไปปฏิบัติ คำสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต่อไปพระสงฆ์จะกล่าวว่า ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง ผู้รับไม่ต้องว่าตาม แต่เมื่อท่านกล่าวจบ พึงรับว่า อามะพันเตเท่านั้น เมื่อพระสงฆ์บอกคำให้ศีล ผู้ปฏิบัติกล่าวตามดังนี้ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต่อจากนั้นพระสงฆ์จะกล่าวสรุปศีลว่า อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมา สีลังวิโสทะเย ในขณะที่พระกำลังกล่าวสรุปศีลนี้ ผู้รับพึงกล่าวเบาๆพอได้ยินคนเดียวว่า อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ 3 จบ เป็นการให้ปฏิญาณว่าจะสมาทานรักษาศีลห้านี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ต่อไป เมื่อกล่าวจบแล้วกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง เป็นอันเสร็จพิธีการสมาทานศีล การจัดโต๊ะหมู่บูชา การจัดโต๊ะหมู่บูชาเป็นวัฒนธรรมประจำชาติไทยมานาน เพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ตามคตินิยมของชาวพุทธ มักจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาในงานประกอบศาสนพิธีต่างๆ ทางพระพุทธศาสนา และในสถานที่เพื่อปฏิบัติธรรม เครื่องประกอบโต๊ะหมู่บูชา เครื่องบูชาที่โต๊ะหมู่ประกอบด้วย พานพุ่มดอกไม้ เชิงเทียน กระถางธูป แจกันดอกไม้ การจัดโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่บูชาที่นิยมจัดมี3ชนิดคือ หมู่ 5 หมู่ 7 และหมู่ 9 นะครับ โต๊ะหมู่บูชาหมู่ 5 มีเครื่องบูชาดังนี้ เชิงเทียน4คู่ กระถางธูป1ใบ พานพุ่มดอกไม้5พาน แจกัน2คู่นะครับ
โต๊ะหมู่บูชาหมู่เจ็ด
มีเครื่องบูชาดังนี้ เชิงเทียน5คู่ กระถางธูป1ใบ พานพุ่มดอกไม้5พาน แจกัน2คู่
โต๊ะหมู่บูชาหมู่เก้า
มีเครื่องบูชาดังนี้ เชิงเทียน6คู่ กระถางธูป1ใบ พานพุ่มดอกไม้7พาน แจกัน3คู่ การจัดโต๊ะหมู่บูชาสามารถจัดได้หลายรูปแบบ แต่หลักสำคัญคือ ต้องมีกระถางธูป ด้านข้างของกระถางธูปมีเชิงเทียน1คู่ และแจกันดอกไม้1คู่นะครับ